อ่านี่นะครับไมค์ ฟอร์จูเนอร์ นะครับผมหน้ามืดนะครับหน้าดำเชียวนะครับ ไฟหรี่ไม่ติดเข็มไม่ขึ้นนะครับมันจะมืดอย่างนี้เลยนี่ครับอันนี้ไม่ได้เปิดใช้งานอ้าวนี่เปิด นะครับสมมติเปิด on นะครับปกติน่าจะสว่างมีไฟหรี่ติด นะครับนี่มืดนะครับก็โอเคเดี๋ยวทำการซ่อมแก้ไขให้ครับผม ได้ โอเคครับนะครับหลังการซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับประกอบกับนะครับทดสอบให้ลูกค้านะครับก่อนส่งนะครับผมนี่ เรียบร้อยนะครับ ปกติก่อนหน้านี้จะมืดนะครับหน้าจออะไรมืดหมดนะครับแสงสว่างไม่มีแบบนี้ก็ทดสอบเรียบร้อยนะครับปกตินะครับนี่ เข็มทุกอย่างก็ปกตินะครับนี่กัดรอบไม้นะครับ โอเคนะครับอย่างอื่นก็ปกติความร้อนน้ำมันครับส่งงานครับผมงานซ่อมเรือนไมล์นะครับสวัสดีครับ